พระมิ่งพระแม่ฟ้า ของเหล่าข้าประชาไทย เฉลิมพระชนสมัย คู่บุญนฤบดี ทรงเมตตาอาทร ราษฎรจึงสุขศรี เสด็จถึงทุกที่ ถิ่นแร้นแค้นแดนพนา แหล่งใดไร้ทำกิน ทรงชูศิลป์ภูมิปัญญา โลกล้วนประจักษ์ตา ศิลปาชีพวิไล ร้อยกรองกราบเบื้องบาท อาศิรวาทถวายชัย น้อมเกล้าน้อมดวงใจ มิ่งแม่ไทย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสถานีวิทยุและโทรทัศน์ออนไลน์ก้องฟ้าทีวีไทย
แจ้งลูกข่ายกรณีรีบตามไปเร่งด่วนให้ว0หรือว1ว ตอนเขต เรา10ที่เกิดเหตุว40ประชาอุทิศ16
นายสมจิน ชาญกระบี่ รักษาการผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการทวีคูณศักยภาพผลิตภัณฑ์และพัฒนาบุคลากรเมืองโบราณอู่ทอง องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรืออพท7เมืองโบราณอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดกิจกรรมการอบรม เพื่อเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับผู้ประกอบการธุรกิจ กลุ่มผู้ลงทุน ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจที่พัก รวมถึงธุรกิจบริการ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในพื้นที่สำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง
พร้อมครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทองนะครับ เราได้ มีความร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับ วันนี้เราจัดโครงการพัฒนาบุคลากรที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ ให้มีความรู้ความสามารถเป็นการเติมวิชาความรู้นะครับ เรื่องของการจัดการ ในเรื่องของการนวดนะการ ทำผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ การพัฒนาเรื่องของอาหารต่างๆเนี่ย โดยมีทางมหาลัยสวนดุสิตนะครับ เข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายในการดำเนินการ เราคิดว่าการท่องเที่ยวนั้นความสำคัญอยู่ที่ความยั่งยืนนะครับ ตามนโยบายของอบทว่าเราจะจัดการท่องเที่ยวให้ยั่งยืน ยั่งยืนยังไง เราต้องพัฒนาทั้งคนนะฮะสถานที่ผลิตภัณฑ์ แล้วก็รายได้นะฮะเมื่อเราพัฒนาต่างๆในครอบคลุมหมดแล้ว หลักสูตรทั้ง 5 หลักสูตรที่เราจัดการเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้ชุมชนนั้นมีศักยภาพนะครับ มีความเข้มแข็งที่จะ ส่งเสริมและก็เป็นพื้นฐานของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนในอำเภออู่ทองครับ
ติดต่อมีปัญหาอะไรขัดข้องโทรถามให้ขอคำปรึกษาอะไรผมได้ไหมครับ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยต่อเนื่องหลายปีนะปีหน้าเราคุยแล้วว่าเราจะมีงานต่อเนื่อง อีกนะครับ เพื่อพัฒนาชุมชนของเราให้ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดี นะครับ ปลายปีนี้นะครับก็จะมีการ เปิดเมืองเพื่อฉลองพระ
พระผู้ทรง งานหนัก เป็นหนักหนา เพื่อประชาอยู่เย็นเป็นสุขสาร ราชดำรัส วจนะ พระบริบาล มาเนิ่นนานและจักเป็น เช่นนี้ไป น้อมประนมบังคมคันพระขวัญหล้า พรเทวานิรมิต พิสิทธิ์ใส ดลสวัสดิ์ให้พ่อหลวงแห่งปวงไทย เจริญใจเจริญขวัญนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีวิทยุและโทรทัศน์ออนไลน์ก้องฟ้าทีวีไทย
จากลูกข่ายกรณีติดตามไปเร่งด่วนให้ว0หรือว1ครับ ตอนนี้เจ้าที่ว35ลงนอนเขต เรา10ที่เกิดเหตุว40ปาก9 746
นายสมจินต์ ชาญกระบี่ รักษาการผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทองหรืออพท.
จินชากระบี่รักษาการผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ
7 เป็นประธานเปิดพิธีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร
นะครับเมืองโบราณอู่ทองของเรากำลังได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว ดังนั้นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม นะครับ มีความ ร่มรื่นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเร่งดำเนินการคือการปรับปรุงภูมิทัศน์ด้วยการปลูกต้นไม้ วันนี้เราดำเนินการไปค่อนข้างเยอะแล้ว วันนี้ นะครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจึง เป็น โอกาสอันดีที่เราได้ทำประโยชน์พร้อมกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ซึ่งก็ถ่ายพี่น้องประชาชนพื้นที่ตำบลอู่ทองบ้านอู่ทองมาร่วมปลูกด้วยนะครับ แต่เขาก็มา ร่วมจัดกิจกรรมนะครับ ปลูกต้นสัก ปลูกต้นตะเคียนไว้นะครับ ก็บางส่วนก็ตายไปบ้างเป็นเรื่องปกติ ปีนี้เราก็มาวันนี้เราก็มาถือโอกาสมาปลูกซ่อมขณะเดียวกัน พื้นที่ตรงนี้ทางป่าไม้บอกว่าเหมาะกับการปลูกไม้พยุงซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับเราก็ปลูกไม้พยุงเพิ่มอีก100 ต้นนะครับนอกจากปลูกซ่อมแซมของเดิมแล้ว ก็จะปลูกไม้พยุงเพิ่มไปอีก ก็จะเป็นแหล่ง
เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง โรงเรียนอู่ทอง และศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติที่ 24 ป่าเขาตะโกปิดทอง และป่าเขาเพชรน้อย จังหวัดสุพรรณบุรี ได้พานักเรียนชั้นมัธยมจำนวน 120 คน ทัศนศึกษา และร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติที่สวนหินพุหางนาค โดยในช่วงเช้ามีพิธีเปิดกิจกรรมที่ห้องสุวรรณภูมิ โรงเรียนอู่ทอง และช่วงบ่ายตลอดทั้งวันมีกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
ครับวันนี้นะครับเรามีโครงการพิเศษคือโครงการปรับปรุงเส้นทางคมนาคมเมืองโบราณอู่ทองนะครับสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทองร่วมกับท้องถิ่นทั้งสองเทศบาลคือเทศบาลท้าวอู่ทองและเทศบาลอู่ทอง พร้อมกับที่ว่าการอำเภออู่ทองหรือปกครองอำเภออู่ทองนะครับ วันนี้เรามีการปลูกต้นไม้นะครับ เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมคือเราปลูกต้นไม้บริเวณวัดเขาคำเทียม และก็สองข้างทาง ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยมุ่งหวังว่าเมื่อต้นไม้นั้นเจริญเติบโตก็จะสร้างความชุ่มชื้นพร้อมกับภูมิทัศน์ที่สวยงามให้กับเมืองโบราณอู่ทองของเราครับ
พระมิ่ง พระแม่ฟ้า ของเหล่าข้าประชาไทย เฉลิมพระชนสมัย คู่บุญนฤบดี ทรงเมตตาอาทร ราษฎรจึงสุขศรี เสด็จถึงทุกที่ถิ่นแร้นแค้นแดนพนา แหล่งใดไร้ทำกิน ทรงชูศิลป์ภูมิปัญญา โลกล้วนประจักษ์ตา ศิลปาชีพวิไล ร้อยกรองกราบเบื้องบาท อาศิรวาทถวายชัย น้อมเกล้าน้อมดวงใจ มิ่งแม่ไทย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสถานีวิทยุและโทรทัศน์ออนไลน์ก้องฟ้าทีวีไทย
แจ้งลูกข่ายกรณีวิ่งตามไปเร่งด่วนให้วอศูนย์หรือว1ว 11 ตอนนี้เจ้าที่ว35รถนอนเขตอยู่ เรา10ที่เกิดเหตุว40ปะ9746
องค์การบริหารพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง หรืออพท7โดยนายสมจินชาญกระบี่ รักษาการผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง และชมรมจักรยานโบราณบ้านโคก โดยนางอภรลีสุขสามผู้ใหญ่บ้านหมู่3ให้การต้อนรับ นางสาววันสิริโมรากุล อธิบดีกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแทบจะเป็นรายได้หลักของประเทศแล้ว เพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง การท่องเที่ยวปัจจุบันนักท่องเที่ยวได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ไม่ใช่มาโดยทัวร์หรือมาเป็นหมู่คณะ เช่นที่ผ่านมา จำนวนจากสถิติที่เข้ามาเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเกือบ 40% นะคะมาด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยจึงมีส่วนสำคัญในการรองรับนักท่องเที่ยวที่มาด้วยตนเอง นักท่องเที่ยวที่มาด้วยตนเอง โดยที่เขาผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือผ่านในระบบของ เว็บไซต์ใดๆก็ตามเนี่ยที่หาข้อมูลเองเนี่ยนั่นคือเขาอยากสัมผัสชีวิต ของความเป็นไทยมาเมืองไทยก็คือมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทย สัมผัสธรรมชาติของคนไทย เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยจะรองรับในส่วนนี้ได้ ดังนั้นในการพัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่เป็นความร่วมมือกันทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและอพท.เองก็ตามนะคะ นั่นคือเรื่องของการ ให้การสนับสนุนและส่งเสริมในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี นั่นคือผู้นำชุมชนเข้มแข็ง มีทีมงานคณะทำงานที่เข้มแข็ง ร่วมมือกัน เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งทำงานคนเดียวไม่ได้ก็ต้องร่วมมือกันบูรณาการกันนะคะ และในส่วนของการพัฒนาเนี่ยความสำคัญเนี่ยมีอยู่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องถิ่นหรืออะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ให้ความสำคัญในการท่องเที่ยวในปัจจุบันนั่นคืออันที่หนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ถ้าเรามาเที่ยวที่ไหนแล้วมีความปลอดภัยเนี่ยนักท่องเที่ยวก็มีความรู้สึกสบายใจ ส่วนที่สองคือเรื่องของสุขอนามัยหรือความสะอาด ไปที่ไหนสะอาด อาหารสะอาดปลอดภัยปลอดสารพิษ ก็เป็นความต้องการของนักท่องเที่ยวในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งโลกต้องการนะคะ และอันที่สามนั่นคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีความปลอดภัยนั่นหมายถึงสิ่งแวดล้อมที่ดี และสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์รักษาไว้เขามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเป็นเพราะบ้านเขาไม่มีเขาถึงมาเที่ยวบ้านเรา เราต้องอนุรักษ์ไว้รักษาไว้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและลูกหลานของเราเนี่ยก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่ได้ทำทิ้งไว้ให้ค่ะเป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
ชมรมจักรยานโบราณบ้านโคก โดยนางอัมพรลีสุขสามผู้ใหญ่บ้าน อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นตัวอย่างที่ดี โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้ เช่น จักรยานเก่าๆ เครื่องมือทำลูกกำปั่นของใช้ประจำถิ่น มาประยุกต์เข้ากับวิถีชีวิตคนลาวข้าง ปรับแต่งให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ศึกษาดูงานแบบธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ และยังได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทอง หรืออพท.7 ดังกล่าว
พระผู้ทรงงานหนักเป็นหนักหนา เพื่อประชาอยู่เย็นเป็นสุขสาร ราชดำรัสวจนะพระบริบาล มาเนิ่นนานและจักเป็นเช่นนี้ไป น้อมประนมบังคมคันพระขวัญล่า พรเทวานิรมิตพิสิทธิ์ใส ดลสวัสดิ์ให้พ่อหลวงแห่งปวงไทย เจริญใจเจริญขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีวิทยุและโทรทัศน์ออนไลน์ก้องฟ้าทีวีไทย